เนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมจะเล่าให้ฟังถึงปัญหาของคนที่เคยทำ diet รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเนี่ยแล้วทีเนี้ยผอมลงแล้วใช่ไหมน้ำหนักลดลงแล้วไขมันลดลงแล้วแล้วจบ diet แล้วกลับมากินแบบปกตินะครับแต่เกิดปัญหาอย่างหนึ่งคือพอกลับมากินปกติน้ำหนักตัวเพิ่มไขมันเพิ่มอ้วนขึ้นไม่หยุดเกิดอะไรขึ้นผมจะเจอเคสลักษณะเนี้ยในรูปแบบของคนที่ ส่วนใหญ่เจอใน low carb นะครับคือตอน diet เนี่ยทำ low carb หรือไม่กินแป้งไม่เอาแป้งเลยหรือกินแป้งน้อยๆเนี่ยแล้วพอกลับมากินปกตินะครับกลายเป็นน้ำหนักขึ้นก็กลายเป็นว่าเฮ้ยกิน carb มันทำให้อ้วนมันทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มอย่างนู้นอย่างนี้นะครับผมมักจะเจอลักษณะอย่างเงี้ยนะผมเลยจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ขี้เกียจดูนะผมสรุปให้เลยว่าคือกติกาการคุมอาหารของอันเดิมที่คุณเคยทำอยู่อ่ะคุณเอากติกาออกเอาตัวหลักการที่เคยทำแบบเดิมออกแล้วคุณเปลี่ยนทันทีอ่ะโดยที่ไม่ค่อยๆปรับเปลี่ยนมันทีละนิดค่อยๆให้เวลาร่างกายปรับตัวนะครับคุณยก กติกาออกอ่ะแล้วเปลี่ยนทันทีอ่ะมันเลยทำให้ร่างกายเนี่ยมันต้องปรับเปลี่ยนทันทีนึกออกไหมเราเคยคุมอาหารแบบนี้แล้วเรามากินแบบปกติแบบนี้โดยที่แบบว่าไม่ได้จำกัดปริมาณสารอาหารเลยหรือหลักการ diet ที่คุณใช้แบบเดิมนะครับมันถูกเปลี่ยนทันทีร่างกายคุณก็จะเปลี่ยนทันทีตามนะครับอ่ะทีนี้มาดูรายละเอียดกันบ้างนะครับว่า ตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมจะอธิบายอย่างนี้ว่ารูปแบบกติกาการคุมอาหารนะครับ ตัวสารอาหารเนี่ยหลักๆเรารู้กันอยู่แล้วว่าสารอาหารที่กำหนดทิศทางร่างกายของเราเนี่ยหรือเป็นพลังงานหลักให้กับร่างกายของเรามันมี3ตัวใช่ปะก็คือตัวโปรตีน carb ไขมันนะครับตรงเนี้ยผมจะทำแผนภูมิชาร์ตตัวแผนภูมิวงกลมนะครับที่แบ่ง3ส่วนเท่าๆกันก็คือพลังงานที่มาจากโปรตีนคือสีแดงพลังงานที่มาจากคาร์โบไฮเดรตคือสีเขียวพลังงานที่มาจากไขมันคือสีเหลืองใช่ไหมครับ ก็จะได้พลังงานทั้ง3แหล่ง ในปริมาณเท่าๆกัน ทีเนี้ยเราก็มาดูว่ารูปแบบการคุมอาหารแต่ละคนก็จะถนัดแตกต่างกันไปใช่ไหมคนที่เขาถนัดการคุม balance การนับแคลอรี่นับสารอาหารเนี่ยหรือว่าแนวแบบ flexible ยืดหยุ่นเนี่ยเขาก็จะใช้ diet ที่มันแบบว่า ก็ยืดหยุ่นนะครับแล้วก็กินให้น้อยกว่าที่ร่างกายใช้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับตัวเส้นประเนี่ยก็คือพลังงานที่ร่างกายเราเผาผลาญได้เขาก็จะกินให้น้อยกว่ามันก็จะเกิดช่องว่างของพลังงานตรงนี้แหละครับที่มันขาดดุลพลังงานเราน้อยลงใช่ไหมครับมันก็จะเกิดการติดลบพลังงานตรงนี้เช่นกันคนที่ทำ diet แบบรูปแบบไขมันต่ำ low fat คุมการกินไขมันนะครับบางคนอาจจะถนัดว่าชอบกินข้าวใช่ไหมก็คือแบบจะกิน carb ได้เต็มที่กิน carb ได้เยอะแล้วก็ไป หัก ตัวพลังงานจากไขมันตรงนี้ออกนะครับก็จะกินเป็นแบบ low fat เพราะว่าตัวโปรตีนเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวโปรตีนมันเป็นตัวยืนพื้นอยู่แล้วใช่ป่ะไม่ว่า diet ใดก็ตามนะครับ เช่นกันคนที่ทำ low carb เนี่ยเขาก็จะจำกัดตัวคาร์โบไฮเดรต ตรงนี้ลดลงมานะครับอาจจะประมาณแบบ 20-25% ของพลังงานรวมๆทั้งวันเนี่ยที่เราได้รับใช่ไหมครับแต่ว่าพลังงานที่มันมาจากตัวคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็จะน้อยลงหน่อยแล้วก็กินพลังงานที่มาจากไขมันและโปรตีนแทน เช่นกันนะครับคนที่แบบไปแบบสายสุดเลยก็คือแบบกินแบบคีโตไม่เอา carb เลยหรือ carb แบบเสี้ยวเดียวอย่างเงี้ยเขาก็จะขาดดุลจากพลังงานที่มันมาจาก carb ตรงเนี้ยพลังงานมันก็จะถูกหายไปถูกไหมครับ พอจะเห็นภาพคร่าวๆของรูปแบบแล้วก็กติกาการกินแล้วเนาะบางคนจำกัดการคุมอาหารแบบเข้มงวดมากคือเคยทำแบบคีโต carnivore แบบไม่เอา carb เลยหรือว่าเคยทำแบบ low carb มานานมากๆละหรือบางคนเคยแบบว่าหนักๆเลยคือทำทั้ง low carb low fat เลยมีนะคนที่ทำแบบนี้คือ กินแป้งน้อยมากแล้วก็ไม่กินพวกน้ำมันไม่กินของทอดไม่เอาอะไรที่มันเป็นไขมันเลยกินแต่แบบโปรตีนเป็นแบบ เป็นพวกแบบเนื้อที่แบบว่าไม่ติดมันเลยกินอกไก่กินผักกินอะไรแบบเงี้ยเคยเห็นไหมคนที่แบบ clean สุดๆอ่ะสุดโต่งอ่ะโซเดียมไม่เอาเลยน้ำตาลก็ไม่กินอะไรแบบเนี้ยนะครับคือเรียกว่าจำกัดพลังงานแบบโหดมากเข้มงวดมากนะครับทีเนี้ยมันเกิดปัญหาอะไรขึ้น ของคนที่ทำ diet ลักษณะเนี้ยที่ผมบอกว่าผมเจอใน low carb หรือว่าใน keto carnivore เนี่ยหรือจะเป็นแบบ low fat ก็ได้อ่ะ คือปัญหาคือพลังงานเนี่ยตอนที่คุณแบบ เปลี่ยนใช่ปะพอจบ diet แล้วคุณเปลี่ยนเนี่ยที่ผมเขียนไว้ตรงนี้คือ พฤติกรรมการกินที่เราเปลี่ยนทันทีอ่ะเมื่อเราลดน้ำหนักจบแล้วนะครับเราเคยมีกรอบการกินที่อยู่ในลักษณะแบบนี้ใช่ไหมเราเคยมีกติกาว่าจำกัดการกิน carb จำกัดการกินไขมันเท่านี้เท่านี้ต่อวันแต่ทีเนี้ยพอเราบอกว่าเรากลับมากินปกติเท่ากับว่าเรายกกรอบตรงนี้ออกใช่ไหมครับแล้วกลายเป็นว่าเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอสิ่งที่เรากินเนี่ยมันปริมาณเท่าไหร่นะครับเรากินตามความรู้สึกอะเรากินตามความรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราอยากกินแบบคนธรรมดาทั่วไปอะ เรายกกติกาการกินตรงนั้นอะออกใช่ไหมแล้วเรากลับมากินปกติแน่นอนครับเราจะไม่รู้ว่าพลังงาน มันมากน้อยขนาดไหนอะกลายเป็นว่า เดี๋ยวคาร์โบไฮเดรตล้นบ้างเดี๋ยวไขมันล้นบ้างนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้กติกาเดิมถูกไหมบางคนเนี่ยเคยทำแบบคีโตหรือ low carb ใช่ป่ะกินแป้งน้อยมากถึงไม่กินแป้งเลย แล้วพอตอนที่ปรับสารอาหารเนี่ยจะกลับมากินปกติแบบนี้ใช่ป่ะจะกลับมากินแบบทุกอย่าง balance เท่ากันอ่ะไม่ว่าเหตุผลใดก็ตามอาจจะรู้สึกว่าเบื่อและอยากกินแป้งบ้างอยากกินแบบผลไม้อยากกินข้าวบ้างอยากกลับมากินเหมือนคนปกติบ้างแต่ ไม่ได้ทยอยปรับสารอาหารขึ้นนะครับแล้วก็ไม่รู้จำนวน carb ที่กินต่อวันเนี่ยไอตอนที่เราทำ low carb หรือตอนที่เรากินคีโตเนี่ยเรารู้ใช่ป่ะว่า carb จำกัดไม่เกิน30กรัมlow carb ไม่เกิน100กรัมต่อวันอะไรแบบเนี้ยคุณไม่ได้ปรับแบบว่าค่อยๆไล่ carb ขึ้นมาตามเส้นประค่อยๆไล่ขึ้นมาจาก50เป็น100เป็น150อย่างเงี้ยมาถึงคือคุณกลับมากินปกติอะแล้วมันล้นไงเนี่ยมันล้นออกมาจากเส้นประที่เราเคยกำหนดกติกาไว้ว่าเราเคยกิน low carb นะเราเคยทำแบบนี้นะคุณไม่ค่อยๆไม่ได้แบบค่อยๆไล่มันขึ้นมานะครับอันนี้ผมทำตัวอย่างให้ดูเลยว่า วิธีที่ถูกต้องอ่ะมันควรจะเป็นแบบนี้นะครับว่าเราอ่ะเคยกินแบบ low carb ใช่ป่ะหรือ very low หรือ no carb ไปเลยอ่ะ เราค่อยๆปรับนะครับขยับสารอาหารที่เคยลดตอน diet อ่ะสมมุติว่าคุณ diet แบบ low carb ใช่ป่ะคุณก็ค่อยๆขยับ carb มันขึ้นมาเช่นกันนะครับคนที่จำกัด fat เนี่ยกิน fat ต่ำมากๆเนี่ยก็ค่อยๆขยับ fat ขึ้นมาทุกๆ 1-2 สัปดาห์เนี่ย ขยับขึ้นมาจน balance diet ได้ตามปกตินะครับผมก็จะสมมุตินะว่า มีเวลาหน่อยผมอยากให้ขยับทุกๆ2สัปดาห์มันจะมีเวลาสังเกตตัวเองนะครับสัปดาห์นึงเนี่ยอาจจะแบบว่าสำหรับคนที่เริ่มแบบเริ่มเข้าใจ feel ร่างกายแล้ว ขยับแป้งขึ้นมาจากไม่กินแป้งเลยขึ้นมาเป็น low carb นะครับก็ค่อยๆขึ้นมาเป็น low carb ใช่ไหมแล้วคุณก็สังเกตตัวเองหน่อยว่าพอขยับแป้งขึ้นมาเป็น low carb เนี่ยอาจจะกิน carb แบบว่า1กรัมต่อน้ำหนักตัวหรือ 1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัวอย่างเงี้ยแล้วก็ดู feel ว่าร่างกายเราตอบสนองยังไงน้ำหนักเพิ่มไหมค่อยๆขยับขึ้นมานะครับ2อาทิตย์แล้วทีเนี้ยพอ2อาทิตย์นี้สมมุติว่ามันเอาอยู่ใช่ป่ะ คุณค่อยๆขยับเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยเห็นไหมจากเดิมเนี่ยเคยกิน low ใช่ไหมแล้วก็ขยับพลังงานเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น medium carb หรือ mid carb เนี่ยนะครับพอขยับขึ้นมาแล้วใช่ไหม ทีนี้เนี่ย เราก็ขยับเพิ่มขึ้นมาสมมุติว่าขยับเป็น medium carb แต่เราอาจจะไม่ medium carb ทุกวันก็ได้อาจจะแค่วันออกกำลังกายดู feel ร่างกายก่อนนะครับขยับขึ้นมาสมมุติว่าเราออกกำลังกาย weight 3 วันต่อสัปดาห์เราก็ medium carb 3 วันต่อสัปดาห์ก่อนที่เหลือก็เป็น low carb ลองค่อยๆขยับขึ้นมาแบบนี้แล้วดู feel ร่างกายก่อนแล้วทีนี้พอเราจะมาปรับเป็น balance ใช่ปะเราก็แค่ดึงไอ้พลังงานที่มาจากไขมันเนี่ยลงมาบ้างแล้วก็ดึงโปรตีนเข้ามาบ้างนะครับให้มันเฉลี่ยพลังงานเนี่ยมันยังติดลบอยู่แต่เรากลับมากินปกติได้นะครับมันก็จะอยู่ในรูปแบบนี้เห็นไหม ดึง carb ขึ้นมาแล้วก็ลดไขมันลงหน่อยลดโปรตีนจากเดิมลงบ้างนะครับเพราะว่าตอนที่เรา diet แบบตัว คีโตอย่างเงี้ยหรือ low carb เนี่ยเราจะกินพลังงานจากตัวไขมันกับโปรตีนเนี่ยมันเยอะมากใช่ป่ะเราก็ดึงกลับมาเป็น balance diet เป็น flexible อย่างเงี้ยนะครับค่อยๆ ปรับขยับขึ้นมาทีละแบบ 1-2 สัปดาห์นะครับในภาษาของเพาะกายเนี่ยเขาจะเรียกสิ่งนี้ว่า reverse diet นะครับคือค่อยๆขยับสารอาหารเพิ่มขึ้นมาแต่หลายๆคนน่ะคือทำคีโตจบแล้วทำ low carb จบแล้วแล้วมา ขยับมากิน carb แบบล้นๆเลยเบิ่มๆเลยโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ย กิน carb ต่อวันได้เท่าไหร่นะครับคือกินตาม feel อยากกินเหมือนคนปกติเราผอมแล้วเราพอใจแล้วอยากกลับมากินปกติแต่ไม่ได้ค่อยๆปรับให้ร่างกายมันปรับตามนะครับมันก็กลายเป็นว่าพลังงานมันล้นออกในลักษณะแบบนี้นะครับนี่แหละคือพฤติกรรมที่เราแบบปรับเปลี่ยนมันทันทีมันเลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับผมก็จะแนะนำว่าให้ทำแบบ3อย่างนี้เอาไว้นะครับระหว่างที่คุณกำลังแบบปรับเปลี่ยนสารอาหารมากินอาหารตามปกติเนี่ยให้รักษาเสาหลักทั้ง3อย่างนี้ไว้นะครับก็คืออย่างแรกให้กินโปรตีนเนี่ยอยู่ระหว่าง 1.6 ถึง 2.2 กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลทุกวันนะครับเพื่อที่ทำให้เราอิ่มนานอยู่แล้วก็รักษามวลกล้ามเนื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเพิ่มกล้ามช่วงลดไขมันช่วง maintain ร่างกายเนี่ยเราต้องการโปรตีน maintain ไว้อยู่แล้วนะครับแต่ตรงเนี้ยผมอยากจะแนะนำนิดนึงนะสำหรับคนที่ไขมันเยอะแบบมีพุงหรือ body fat แบบ 30% 40% อ้วนมากๆอย่างเงี้ยนะครับหรือคนที่แบบไขมันเกิน 20% ขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะเอาแบบส่วนสูงลบ100ก่อนนะครับให้หักตัวน้ำหนักของไขมันออกไปก่อนนะครับแล้วค่อยไปนำไปคำนวณโปรตีนต่อน้ำหนักตัวเพราะไม่งั้นเนี่ยสมมุติว่าคุณหนัก150อย่างเงี้ย แล้วเอามาคูณตัว2กรัมต่อน้ำหนักตัวเงี้ยคูณโปรตีนเนี่ยคุณจะกินโปรตีน300กรัมต่อวันซึ่งมันเยอะเกินไปนะครับมันกลายเป็นว่าร่างกายเราต้องการโปรตีนแบบไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะมันกินแล้วมันเปลืองตังค์นะครับแล้วก็กินโปรตีนเยอะเกินไปอีกไปหนักเป็นภาระไตอีกนะครับเพราะงั้นหักน้ำหนักของไขมันออกไปก่อนนะครับคิดง่ายๆเลยก็คือเอาส่วนสูงลบ100ประมาณนี้นะครับส่วนอาหารที่เป็นโปรตีนนะครับก็กินแบบพวกเนื้อสัตว์นี่แหละกินไข่กินเนื้อสัตว์สีขาวเนื้อสัตว์สีแดงกินโปรตีนจากพืชแล้วก็ส่วนโปรตีนที่มันเป็นโปรตีนเสริมอะเวย์โปรตีนอาหารเสริมนมโปรตีนอะไรเงี้ยเอาไว้สัก 10-20% หรือเวลาที่เราแบบเรากินไม่ไหวจริงๆอ่ะหรือไม่มีเวลากินจริงๆใช้พวกนี้เสริมนะครับแต่อย่าใช้พวกนี้เป็นหลักหรือว่าไปกินแบบกินอาหารหลักน้อยๆแล้วกินพวกนี้ กินอาหารเสริม70กินอาหารหลัก30อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ป่ะ ส่วนเสาหลักที่2นะครับผมก็แนะนำว่าให้ฝึก weight training เนี่ย 3-5 วันต่อสัปดาห์นะครับฝึกกล้ามเนื้อทั่วร่างกาย เน้นเลยนะครับว่าเอากล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆเนี่ยแล้วท่าที่ฝึกเนี่ยก็ใช้แบบกล้ามเนื้อหลายๆมัดอย่างเงี้ยผมก็ยกตัวอย่างมาให้ว่า เวลาที่เราฝึกกล้ามเนื้อนะครับอย่างพวกคนที่ฝึกตารางฝึกเป็นแบบว่า push pull leg อย่างเงี้ยเขาก็จะฝึกได้ครบทั้งตัวนะครับก็จะเป็นแบบกล้ามเนื้อเนี่ยกล้ามเนื้ออกใช่ไหมครับเวลาเราฝึกกล้ามเนื้ออกเนี่ยมันก็จะใช้กล้ามเนื้อไหล่กล้ามเนื้อหลังแขนเป็นส่วนประกอบอยู่แล้วนะครับเนี่ยก็เป็นแบบอก หัวไหล่หลังแขนนะครับหรือฝึกเป็นพูเนี่ยกล้ามเนื้อหลังนะครับกล้ามเนื้อหลังก็เป็นกล้ามเนื้อชิ้นใหญ่เนี่ยเวลาเราเล่นกล้ามเนื้อหลังมันก็จะใช้กล้ามเนื้อหน้าแขนกล้ามเนื้อส่วนแขนส่วนไหล่เนี่ยด้วยนะครับเนี่ยเราก็ไปฝึกตรงเนี้ยนะครับคือถ้าเกิดว่านึกไม่ออกนะพยายามฝึกกล้ามเนื้อใหญ่นะครับก็คืออกหลังขา3ส่วนเนี้ย ฝึก 3 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับมันจะใช้พวกกล้ามเนื้อมัดเล็กๆร่วมกันด้วยหรือฝึกกล้ามเนื้อที่เป็นแบบกล้ามเนื้อช่วงขานะครับก็คือ leg lower เนี่ยวันที่เราเล่นขาใช่ไหมครับมันก็จะได้ฝึกพวกกล้ามเนื้อก้นไปด้วยเป็นพวกท่า squat ท่าฝึกก้นวันที่ฝึกขาเราก็อาจจะแทรกพวกท่าฝึกที่เป็นหน้าท้องเข้าไปในวันนี้ได้นะครับส่วนเสาหลักที่3เนี่ยก็คือผมแนะนำว่าให้ขยับตัวให้เดินให้เยอะขึ้นถ้ามีเวลานะก็พยายามเดินให้ได้ 8,000 ถึง 19,000 ต่อวันนะครับหรือให้ใกล้เคียงช่วงที่ diet อ่ะไม่ว่าจะเป็น cardio หรือเป็นการเดินนะครับอย่าหยุดไปเลยทันทีอย่างช่วง diet อ่ะเราเคย cardio 4-6 วันหรือเดินวันละ 10,000 ถึง 12,900 อย่างเงี้ยช่วงที่เรากลับมากินปกติก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยหยุดเดินไปเลยหรือแบบว่าหยุด weight ไปเลยนะครับให้กลับมาเดิน active หน่อยสักแบบ 8,000 ถึง 19,000 ต่อวันอาจจะ3วัน4วันต่อสัปดาห์หรือ cardio 2-3 วันอย่างเงี้ยให้มันมีการ active ผ่อนเอาไว้หน่อยนะครับเพราะช่วงที่คุณกำลังกลับมากินปกติเนี่ยบางทีคุณอาจจะกินเยอะ เยอะกว่าปกติโดยที่แบบว่าเราไม่ทันสังเกตก็ได้นะเพราะงั้นเนี่ย active ไว้หน่อยให้มันใช้พลังงานเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับจะได้แบบรักษา สภาพร่างกายไว้ด้วยในช่วงที่เรากำลังเปลี่ยนผ่านปรับตัวการ diet จากการกินแบบ low carb หรือ low fat เนี่ยมาสู่การกินปกตินะครับก็น่าจะเป็นแนวทางเป็นไอเดียให้ไปปรับกันดูนะครับใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ก็อย่าลืมนะครับค่อยๆปรับเพิ่มปรับสารอาหารเพิ่มปรับเปลี่ยนเข้ามาแล้วคอยจดบันทึกหน่อยว่า สิ่งที่เราค่อยๆเพิ่มเข้ามาเป็นยังไงบ้างถ่ายรูปอาหารจดบันทึกไว้คอยสังเกตตัวเองตลอดนะครับอย่าใช้ feeling ความรู้สึกอย่างเดียวนะพยายามติดตามตัวเองจดบันทึกและคอยติดตามตัวเองสม่ำเสมอนะครับเราจะได้เข้าใจถึงการปรับเปลี่ยนสารอาหารของเราให้มากินได้ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น